ความส่องสว่างและโชติมาตรของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือก้อนแก๊สร้อนขนาดใหญ่ รวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วงที่สมดุลกับแรงดันของรังสีและแก๊สที่เกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่แก่นดาวฤกษ์ พลังงานที่เกิดภายในดาวฤกษ์ส่งผ่านมาสู่ผิวดาว ทำให้ดาวฤกษ์มีลักษณะเป็นก้อนแก๊สร้อนที่มีการแผ่รังสี เนื่องจากดาวฤกษ์อยู่ไกลจากเรามาก เราจึงเห็นดาวฤกษ์แต่ละดวงมีสีและความสว่างแตกต่างกัน หากสังเกตดาวต่างๆบนท้องฟ้า จะเห็นว่าดาวฤกษ์แต่ละดวงมีความส่องสว่างแตกต่างกัน เช่น ดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวนายพราน
Orion constellation.
คนไทยเรียกดาวเต่า ซึ่งเป็นดาวเรียงเด่น
Asterism.
มีดาวเบเทลจูส
Betelgeuse.
สีแดงอยู่ตรงตำแหน่งขาหน้าซ้าย และดาวไรเจล สีน้ำเงิน อยู่ตรงตำแหน่งขาหลังขวา ความส่องสว่าง
Brightness.
เป็นสมบัติหนึ่งของดาวฤกษ์ที่สามารถสังเกตได้ การที่เรามองเห็นดาวฤกษ์บนท้องฟ้า มีความส่องสว่าง แตกต่างกัน เนื่องจากปัจจัยหลายประการ กิจกรรมนี้เราจะศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความสว่างของหลอดไฟ โดยเราจะจัดชุดการทดลองวางหลอดไฟที่มีกำลังส่องสว่าง 100 วัตต์ ให้ห่างจากลักซ์มิเตอร์ในระยะทางที่ต่างกัน ได้แก่ ระยะทาง 50 เซนติเมตร 75 เซนติเมตร และ 100 เซนติเมตร ในแต่ละระยะห่างเราจะเปิดสวิตช์หลอดไฟ จากนั้นปิดไฟในห้องทุกดวง และอ่านค่าความสว่างของหลอดไฟจากลักซ์มิเตอร์ แล้วบันทึกผลเราจะเปรียบเทียบความสว่างของหลอดไฟ ในระยะห่างที่ต่างกัน จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นหลอดไฟที่มีกำลังส่องสว่าง 60 วัตต์ และวัดในระยะทาง 50 เซนติเมตร 75 เซนติเมตร และ 100 เซนติเมตร เช่นเดียวกัน จากกิจกรรมพบว่าความสว่างของหลอดไฟนั้นขึ้นอยู่กับกำลังส่องสว่าง และระยะทางของหลอดไฟกับผู้สังเกต ความสว่างของหลอดไฟเปรียบได้กับความส่องสว่างของดาวฤกษ์บนท้องฟ้า และกำลังส่องสว่างของหลอดไฟเปรียบได้กับกำลังส่องสว่างของดาวฤกษ์ การที่คนบนโลกเห็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งสว่างกว่าอีกดวงหนึ่งไม่ได้หมายความว่าดาวฤกษ์ดวงนั้นจะมีกำลังส่องสว่างมากกว่าเสมอไป เช่น ดวงอาทิตย์กับดาวไรเจล เมื่อมองจากโลก จะเห็นว่าดวงอาทิตย์มีความส่องสว่างมากกว่าดาวไรเจล เนื่องจากดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลกมากกว่า ทั้งที่ดาวไรเจลมีกำลังส่องสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ นักดาราศาสตร์ได้กำหนดค่าที่ใช้ในการเปรียบเทียบความส่องสว่างของดาวณตำแหน่งของผู้สังเกต เรียกว่า โชติมาตร
Magnitude.
หรืออันดับความสว่าง ซึ่งไม่มีหน่วย โดยดาวฤกษ์ที่มีความส่องสว่างมากกว่า จะมีค่าโชติมาตรน้อยกว่าดาวฤกษ์ที่มีความส่องสว่างน้อย ในช่วงแรก นักดาราศาสตร์กำหนดค่าโชติมาตรเป็น 6 อันดับ โดยให้ดาวฤกษ์ที่มีความส่องสว่างมากที่สุด มีโชติมาตรเป็น 1 และดาวฤกษ์ที่มีความส่องสว่างน้อยที่สุด มีโชติมาตรเป็น 6 ในเวลาต่อมาเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้า นักดาราศาสตร์สามารถจำแนกความส่องสว่างของดาวได้ละเอียดมากขึ้น ทำให้ในปัจจุบัน ค่าโชติมาตรจึงมีทั้งค่าบวกและค่าลบ และหลักเกณฑ์นี้สามารถใช้กับวัตถุท้องฟ้าอื่นๆได้ด้วย เช่น ดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ดาวหาง โชติมาตรที่แสดงถึงความส่องสว่างของดาวที่สังเกตได้จากโลก เรียกว่า โชติมาตรปรากฏ โดยดาวที่มีค่าโชติมาตรปรากฏน้อยกว่า จะมีความส่องสว่างบนท้องฟ้า มากกว่าดาวที่มีโชติมาตรปรากฏมากกว่า เช่น ดาวศุกร์มีค่าโชติมาตรปรากฏ -4.6 และดาวพฤหัสบดีมีค่าโชติมาตรปรากฏ -2.7 แสดงว่าคนบนโลกสังเกตเห็นดาวศุกร์มีความส่องสว่างมากกว่าดาวพฤหัสบดี เนื่องจากโชติมาตรปรากฏเป็นการเปรียบเทียบความส่องสว่างของดาวที่สังเกตได้จากโลก ทำให้ไม่สามารถเปรียบเทียบกำลังส่องสว่างของดาวได้ เพราะดาวแต่ละดวงอยู่ห่างจากโลกไม่เท่ากัน ดังนั้น เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบความส่องสว่างจริงของดาวฤกษ์ได้ นักดาราศาสตร์จึงกำหนดโชติมาตรสมบูรณ์ เพื่อเปรียบเทียบความส่องสว่างของดาวฤกษ์ที่ระยะห่างจากโลกเท่ากันคือ 10 พาร์เซกหรือประมาณ 32.6 ปีแสง จากตารางเมื่อเปรียบเทียบโชติมาตรปรากฏของดวงอาทิตย์และดาวไรเจล พบว่าดวงอาทิตย์มีค่าโชติมาตรปรากฏน้อยกว่าดาวไรเจล หมายความว่า ผู้สังเกตบนโลก จะเห็นดวงอาทิตย์มีความส่องสว่างมากกว่าดาวไรเจล แต่เมื่อพิจารณาโชติมาตรสมบูรณ์ จะพบว่าดาวไรเจลมีค่าโชติมาตรสมบูรณ์น้อยกว่าดวงอาทิตย์ หมายความว่าที่ระยะทาง 10 พาร์เซกเท่ากัน ผู้สังเกตจะเห็นดาวไรเจลมีความส่องสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์นั่นเอง อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นดวงอาทิตย์มีความส่องสว่างมากที่สุด เทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ เพราะดวงอาทิตย์อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ทั้งนี้ยังมีดาวฤกษ์อีกหลายดวงที่มีกำลังส่องสว่างมากกว่า ซึ่งพิจารณาได้จากค่าโชติมาตรสัมบูรณ์ของดาวฤกษ์ เราจะมาลองตอบคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ เมื่อมองจากโลก จะเห็นดาวดวงใดมีความส่องสว่างมากกว่ากัน ระหว่างดาวซิริอัสและดาวคาโนปัส และถ้าหากผู้สังเกต อยู่ห่างจากดาวทั้งสองดวงเป็นระยะทางเท่ากัน จะเห็นดาวดวงใด มีความส่องสว่างมากกว่ากัน ทราบได้อย่างไร เราจะมาตอบคำถามแรกก่อนนะคะ เมื่อมองจากโลก จะเห็นดาวดวงใดมีความส่องสว่างมากกว่ากัน เมื่อมองจากโลก เราจะพิจารณาค่าโชติมาตรปรากฏ จากตาราง ดาวซิริอัสมีค่าโชติมาตรปรากฏเท่ากับ -1.46 ดาวคาโนปัส มีค่าโชติมาตรปรากฏเท่ากับ -0.6 ดาวที่มีค่าโชติมาตรปรากฏน้อยกว่า จะมีความส่องสว่างบนท้องฟ้า มากกว่าดาวที่มีโชติมาตรปรากฏมากกว่า ดังนั้นเราจึงเห็นดาวซิริอัสมีความส่องสว่างมากกว่าดาวคาโนปัส คำถามที่ 2 ถ้าหากผู้สังเกตอยู่ห่างจากดาวทั้งสองดวงเป็นระยะทางเท่ากัน จะเห็นดาวดวงใดมีความส่องสว่างมากกว่ากัน ในกรณีนี้ ถ้าผู้สังเกตอยู่ห่างจากดาวทั้งสองดวงในระยะทางที่เท่ากัน เราจะพิจารณาที่ค่าโชติมาตรสัมบูรณ์ ดาวซิริอัสมีค่าโชติมาตรสัมบูรณ์เท่ากับ 1.5 ดาวคาโนปัสมีค่าโชติมาตรสัมบูรณ์เท่ากับ -5.4 เมื่อเปรียบเทียบค่าโชติมาตรสัมบูรณ์ของทั้งสองดวงจะเห็นว่าดาวคาโนปัสจะมีความส่องสว่างมากกว่าดาวซิริอัส แต่ถ้าหากเรามองจากโลก เราจะมองเห็นดาวซิริอัสมีความส่องสว่างมากกว่าดาวคาโนปัส เนื่องจากว่าดาวคาโนปัสอยู่ไกลจากโลกมากกว่าดาวซิริอัสนั่นเอง จากตารางเราจะเห็นว่าดาวคาโนปัสอยู่ห่างจากโลกถึง 310 ปีแสง ส่วนดาวซิริอัสอยู่ห่างจากโลกเพียง 9 ปีแสง นักเรียนคิดว่า นอกจากความส่องสว่างแล้ว ดาวฤกษ์ยังมีสมบัติอื่นที่น่าสนใจอีกหรือไม่ นักเรียนจะได้ศึกษาในหัวข้อต่อไปค่ะ